ไร้ปาฎิหาริย์แม่ใจสลายเจอน้องแล้ว จากกรณีอดีตเจ้าหน้าที่สพช.ออกมาเปิดเผยเรื่องราวสุดสะเทือนในเหตุการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่ระบุว่าในเมืองหาดใหญ่น้ำบางจุดไหลเชี่ยวและแรงมาก เมื่อวานนี้ทีมเรือกู้ภัยพาครอบครัวหนึ่งออกมาแล้วตอนค่ำปรากฏว่าเรือสู้กระแสน้ำไม่ไหวพลิกคว่ำเด็กน้อยตัวเล็กหลุดออกจากมือแม่หลุดออกจากเสื้อชูชีพจมหายไปต่อหน้าล่าสุดหลังสถานการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่เริ่มคลี่คลายคุณแม่ของเด็กสี่ขวบที่จมหายไปต่อหน้าได้ออกมาโพสต์ตามหาร่างของลูกสาวระบุว่าหากใครพบเห็นร่างเด็กหญิงอายุสี่ขวบสวมเสื้อสีฟ้าลายดอกกางเกงสีชมพูโปรดแจ้งเข้ามาทางนี้ด้วยนะคะให้ครอบครัวเราได้มีโอกาสพาน้องกลับบ้านอีกครั้งน้องแพทเม่หลุดจากมือแม่ลอยหายไปกับสายน้ำจนถึงวันนี้ผ่านมาแล้วสองวันเรายังไม่พบตัวน้องเลยได้โปรดกลับมาหามาม่านะแพทเม่แลกกับอะไรก็ได้แม่ยอมทุกอย่างด้านอดีตเจ้าหน้าที่สพช.ได้ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมว่าน้องแพทเม่วัยสี่ขวบหลุดออกจากมือคุณแม่ขณะที่เรือพลิกคว่ำน้องหลุดออกจากเสื้อชูชีพลอยหายไปเหตุเกิดหน้าโรงพยาบาลหาดใหญ่กรุงเทพคืนวันอังคารตอนนี้น้ำลดแล้วแต่ยังหาไม่พบคาดว่าอาจจะอยู่ในป่ารกหน้าโรงพยาบาลกำลังช่วยเดินตามหาและล่าสุดคุณแม่ของน้องแจ้งข่าวว่าเจอร่างของน้องแล้วพบใกล้กับจุดที่พลัดตกเรือขณะนี้กำลังนำร่างไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่และครอบครัวกำลังเดินทางไปที่โรงพยาบาล